สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับผม วันนี้คือเก่าครับผมนายก้อมีเมนูมานำเสนอครับ วัตถุดิบนายก้อนี่ครับเป็นกุ้งฝอยครับผม เดี๋ยวนายก้อสิป่นสุกเนาะมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ เดี๋ยวเราเบิ่งวัตถุดิบครับ เริ่มจากกุ้งเลยครับผม กุ้งฝอยเนาะ แล้วก็พริกแกงที่เราสิป่นใส่กับซิมีนี่ครับ บักพริกสด หอมแดง กระเทียม บักกอกครับ ผักใส่ป่นกับซิมีต้นหอมผักชีครับผม ส่วนผักกินกับกับซิมีนี่ครับ ใบบักตูมซะอุ สะเดา บักกะพู บักเขือต่างๆครับแล้วก็มีบักแตงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนายก็เสียวกุ้งมาขั่วกันด้วยครับพี่น้องใส่น้ำจักหน่อยครับ โอเคครับกุ้งสุก ปิดไฟครับ เดี๋ยวตักผักไปก่อนครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะก็เส ต้มน้ำปลาแดกครับผม ใส่น้ำลงไปเลยครับ แล้วก็ ต้มบักพริกหอมแดงกระเทียม พร้อมกันเลยครับ ระหว่างนี้เขาไปซอยผักขาครับผม ครับผมแล้วตอนนี้ ก็คือสิสุกเบิดแล้วล่ะครับผม มาปิดไฟ พักไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาตำครับผม ครับเดี๋ยวเรามา เบิ่งวิธีการป่นกันเลยครับผม พริกหอมแดงกระเทียมที่เราต้มเมื่อกี้ครับ เย็นแล้วเราก็มาเฮ็ดป่นกันเลยครับ โอเคครับละเอียดได้ที่แล้ว ตามด้วยกุ้งเลยครับ เอาละครับทุกท่านครับ นายก็สิตำบ่แหลกปันไดเนาะ เสียเป็นตอนเป็นโตเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวให้ปรุงรสกันครับ เริ่มจาก น้ำปลาแดกต้มครับ นายก็กะบังก่อนด้วยครับอ่ะประมาณนี้ละ ผงวิเศษครับ น้ำปลาสักหน่อยครับผม แล้วก็ส้มบักกอกครับพี่น้อง อืม แล้วก็คนครับ สั่วไปเรื่อยๆครับ ซิมรสชาติเบิ่งครับ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีครับ โอ้อีกทีหนึ่งครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม กระเซ็บที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ป่นกุ้งฝอยครับผม นายก็ขออนุญาตเทดำลงโหลดนะครับ แต่งหน้าสัก นิดนึงครับผม โอเค ต้นหอมนิดนึงครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์นะครับเนาะ ท่านใดมักคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้นายก้อนำด้วยครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับเมนูนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ